วิธีแก้โหลดแอพใน Play Store ไม่ได้ ขึ้นกำลังรอ เวลาที่เราโหลดแอปพลิเคชันหรือว่าโหลดเกมอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อเราโหลด แอปแล้วมันขึ้นว่ากำลังรอมันไม่เสร็จสักทีละ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้นะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับผมสำหรับมือถือ Samsung นะครับสำหรับมือถือ Android รุ่นอื่นก็ ไปที่จัดการแอป แล้วก็เข้ามาที่ตรงที่ ศูนย์รวมแอปนะครับผมที่มันรวมแอปไว้เยอะๆนะครับผม มาที่แอปครับผม แล้วมันก็จะเข้ามาที่ตรงศูนย์รวมแอปนะครับที่ จะเรียงแอปไว้เยอะๆนะครับผม พอเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ ก็มองหานะครับ แอป Play Store นะครับผม แอป Play Store อันนี้ผม ทำในมือถือ Samsung นะครับมาที่แอป Google Play Store ครับผมกดเข้าไป แล้วมองหานะครับคำว่า ข้อมูลมือถือ ไม่ใช่นะครับ มองหาคำว่าที่เก็บนะครับผม มาที่เก็บ แล้วก็ให้เราทำการกด คำว่าลบแคชนะครับผม มันก็จะทำการลบแคชออกไปนะครับ ส่วนใครนะครับ ที่จำ Gmail แล้วก็ Password Gmail เข้า Google Play Store ได้ก็ ทำการกด จัดการข้อมูลเพื่อจะลบ ข้อมูลได้นะครับผม ส่วนใครที่จำไม่ได้ ก็ไม่ต้องลบนะครับผม ก็แค่นี้ครับผม เราก็กดกลับออกมาแล้วก็ มาโหลดแอปพลิเคชัน ใน Play Store ใหม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีแก้นะครับหวังว่าจะใช้ได้แล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีนี้นะครับผม เอาละสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง แม็กมีกุศลด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ